ข้อแรก Part one Listening and speaking ตัวนี้จะมี แปด ข้อ eight items listening ฟังแล้วก็พูด speaking direction มาดูนะครับคำชี้แจง Choose the best answer for each situation เลือกคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับในแต่ละสถานการณ์ที่เขายกมาให้ Conversation one Item one บทสนทนาที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง James and Tom are talking about their holiday activity. James แล้วก็ Tom are talking กำลังพูดเกี่ยวกับ their holiday activity กิจกรรมวันหยุดของเขาของพวกเขา เจมส์บอกว่า I went bungee jumping last summer. It was very exciting. Do you want to try it at least once in your life? ทอมว่า No way. อ้าวอันนี้มาดู ฉันเคยอ่าฉันไปมาแล้วฉันไป bungee jumping คือการกระโดดจากหอสูงๆลงน้ำนะที่มีสลิงครับวูดลงกระโดดลง last summer เมื่อภาคฤดูร้อนที่ผ่านมา It was really exciting. มันตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมาก Do you want to try? คุณอยากลองไหม at least อย่างน้อย once in your life ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ บอก no way ไม่มีทาง ทอมบอก no way เพราะอะไรต้องให้เหตุผลแน่นอน บอกว่า no way โอ้ไม่ไปแน่นอน ไม่มีทางเขาก็ให้เหตุผลว่า ข้อหนึ่งบอก it's interesting อ๋อ มันน่าสนใจ interesting ใช่เหรอ เขาบอกว่า no way ไม่มีทางจะบอกว่าน่าสนใจได้ไหมเนี่ย น่าสนใจ Thank that sound like fun. โอ้ นั่นฟังฟังดูน่าสนุก เอ้า <laughs> ฟังดู อัดคลิปให้นักเรียนก่อน
มสาม
ว่าตามทีละข้อพอละ ฟังดูน่าสนุก ฟังดูน่าสนุก I love extreme sport. ข้อสาม ฉันชอบกีฬา extreme. I think it's too dangerous. Dangerous อันตราย โอ้ฉันคิดว่ามันอันตรายมากเลย ข้อไหนเป็นไปได้ No way แสดงว่าไม่ไปแน่นอน อันนี้บอกเหตุผลว่าเป็นกีฬาแบบไหน ข้อ สาม ไม่ใช่แน่นอน อันนี้ตัดได้เลย interest จะมาสนใจอะไร นี่ก็ไปในทางบวกหมดเลย อันนี้ก็ถ้ามันดูฟังดูน่าสนุก I love อันนี้บอก I love อันนี้ก็ไปในทางบวกชอบชอบหมดเลย งั้นข้อ สี่ I think it's too dangerous มันอันตราย เอ้า อันนี้เฉลยนี่ มีเฉลยแล้ว ข้อ สี่ ถูกนะครับ อันนี้เฉลย I think it's too dangerous ฉันคิดว่ามันอันตรายเกินไป สอดคล้องกับบทสนทนา สอดคล้องกับบทสนทนาโดยเจมส์เล่าประสบการณ์การเล่น บังกี้จัมปิ้ง ทอมฟังและสอบถามทอมว่าต้องการไปเล่นไหม ทอมบอก no way ไม่มีทาง ข้อ หนึ่ง ผิด interesting มันน่าสนใจไม่สอดคล้องกับบทสนทนาไปในทางบวก ผิดเพราะ that sound like fun มันน่าสนุกไม่สอดคล้องกับบทสนทนา ไปในทางชอบ I love extreme sport ฉันชอบกีฬาผาดโผนเอออันนี้เกือบเกือบ อันนี้ก็ไปในทางบวกอีกเหมือนกัน แต่อันนี้บอก no way ไม่มีทาง I love extreme sport ก็ไม่สอดคล้องดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือ ข้อ สี่ I think ฉันคิดว่า it's too dangerous no way ไม่มีทางไม่ไป คิดว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ อันนี้ข้อหนึ่ง เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ